จุดเริ่มต้นของทุกอย่างมันเริ่มต้นตอนที่ผมอายุได้ 18 ปี ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกว่าเรามีอาการเจ็บตามข้อ เจ็บตามสะโพก แล้วก็ข้อต่อต่างๆของร่างกาย ผมเลยเริ่มไปปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ได้รับการรักษาจากทั้งทางโรงพยาบาล แล้วก็ทั้งทางเลือก จนมีอยู่วันหนึ่งผมกับเพื่อนก็ได้ตัดสินใจที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน แต่พอวันที่เราไปถึงจริงๆ เราแทบจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไม่ได้เลย เพราะว่ามันเจ็บมากๆ เจ็บช่วงสะโพก เราเลยเริ่มรู้สึกว่าจากความสนุกที่เคยคิดก่อนหน้าที่จะไปกลายเป็นความทุกข์ ที่เราต้องมานั่งเป็นภาระของคนอื่น หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็เลยเริ่มโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่ามินต้าซึ่งเราใช้เวลานานมากเกือบ1 ปีเต็ม ในการที่จะทำตัวนี้ออกมา ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราก็คือชื่อว่า Ovalmin ซึ่งทำมาจากเยื่อหุ้มของไข่ขาว มีคุณสมบัติหลายอย่างที่ช่วยบรรเทาอาการอักเสบเพิ่มน้ำในข้อ คนไทยหลายๆคนเริ่มไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพ เพราะคิดว่าบางทีเรายังเด็ก แต่อยากจะบอกว่าสุขภาพมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ มันขึ้นอยู่กับการที่เราดูแล สุขภาพมันก็เหมือนชีวิตของคุณนะครับ ถ้าคุณมีสุขภาพที่ดี ชีวิตคุณก็ดีตามไปด้วย